สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาลองทำขนมญี่ปุ่นนะคะ เคยทำไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นมี2อย่างก็คือโดนัทแล้วก็ไอศครีมนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาลงเพราะว่า ต้องใช้เวลาในการทำหรืออะไรยังไงก็ตามก็เลยไม่ได้ลงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายลงนะคะ เป็นวันนี้จะทำนี่เลยแพนเค้กนะคะแพนด้าน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้แกะซองมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในซองนี้มีอะไรบ้างค่ะ เฮ้พอแกะซองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ <coughs> จะมี ถาดนะคะ1อันค่ะ แต่ว่าตอนนี้กีได้ตัดแยกออกมาเป็นอันเล็กไว้ตวงน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มีซองสีดำอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแป้งนั่นเอง แป้งแพนเค้กนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไป แต่ว่ายังมีอีกอุปกรณ์อีก3ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็คือช้อน แล้วก็มี ซองนะคะสำหรับใส่ช็อกโกแลตไว้บีบขึ้นรูปร่างแบบนี้ เราจะใส่ช็อกโกแลตบริเวณนี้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 นะคะ แล้วก็แผ่นแป้งจะไว้ตรงนี้ พูดอาจจะยังนึกไม่ออก เดี๋ยวเราจะมาลองลงมือทำกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ไปดูขั้นตอนที่1กันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ กีจะผสมช็อกโกแลตก่อนนะคะ ก็คือจะเทไว้ในส่วนเลข1นี่เลยนะคะ หมดซองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะตักน้ำนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เขาจะเขียนไว้ให้เราเรียบร้อย แต่ว่าเราอาจจะอ่านไม่ออกนะ เพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราก็น่าจะดูรูปพอออกอยู่ค่ะ ก็ ตักน้ำนะคะ ประมาณ1ถ้วย 1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำนะคะ เข้าไปในช่องบริเวณที่1นี้ ตอนนี้ก็ยังจะเป็นแบบ texture
เฮ้ย
หน้าตา
เฮ้ยทำไงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นะคะ
พอป่ะหรือเอาอีก
เรา ก็จะใส่น้ำนะคะเข้าไป
พอเหรอ พอเหรอ
พออยู่ค่ะ พี่เบน ลองดูนะคะ ถ้าเกิด ไม่พออาจจะใส่ไปครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็คนคนคน น่าจะคิดว่าน่าจะโอเค ให้มันเหมือนประมาณว่าอย่าเหลวมากจนเกินไป แล้วก็อย่าให้มัน หนืดมาก แต่หอม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นเหมือน อะไรอ่ะ พูดไม่ถูก นี่ไง อ๋อ นี่เหมือนไอศครีมไมโล เคยอาจจะมีหลายคน เคยกินนะคะ ไอศครีมไมโล เล่นเป็นเด็กเลยค่ะวันนี้นะคะ ขอแอปเด็กนิดนึง แต่คิดว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็คงอยากเล่นเพราะว่า ของเล่นอันนี้ตอนสมัยเราเด็กๆน่าจะไม่ฮิตเนาะไม่มี ก็คนไป ออกมาหน้าตาก็แบบนี้ครับ เสร็จแล้ว เราอาจจะต้องทำการล้างช้อนหรืออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เราจะมาผสมตัวแป้งนั่นเองค่ะ ก็ตัดแป้งเลยนะคะ อันนี้จะทำแบบรวดเร็วนิดนึง ผงแป้งก็เป็นสีขาว หอมมาก แต่ว่าชุดการทำแพนเค้กบางทีเราไม่ คือปริมาณการทำอันนี้มันเป็นของเล่นอาจจะแบบไม่ได้หลายแผ่นมากเท่าที่จำนวนของคนในบ้านหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่คืออันนี้แบบเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะคะขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ อันนี้น้ำใส่2
พอดไว้ก่อนได้ป่ะ
เอ้ย น่าจะ2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากคนแป้งเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ เฮ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ คนไปได้แบบนี้ ให้มันมีความแบบว่าเหนียวหนืดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อย่าเหนียวซะจนแบบโห คนไม่ไปอะไรอย่างนี้มันก็แบบ ดูไม่ดี แล้วเดี๋ยวนะคะ เรา จะมาทำขั้นตอนเกือบสุดท้ายของการทำแพนเค้กแพนด้านี้นะคะ ว่าจะทำยังไงต่อค่ะ ขั้นตอนนี้คงซีเรียสน่าดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากีจะทำออกมาเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ กีก็ได้เอาช็อกโกแลตนะคะ ใส่ไปในที่บีบแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะทำใส่แป้นแล้วไม่แน่ใจต้องใช้ด้านนี้เนาะ ใช้ด้านเข้มปะ น่าจะใช่
เดี๋ยวดูกล่องดิ
ให้แน่ใจนะคะ
ดูให้
คิดว่าน่าจะใช้ ด้านไหนคะ
ด้านที่มีอันไอเนี้ย
โอเค แล้วก็จะเริ่มบีบหู
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวคือดูจากรูปอะ สีแดงมันอยู่ข้างหลังอะ
นี่เหรอ
เหมือนจะข้างหน้าป่ะมันข้างหน้าอันนี้มัน ข้างหน้าแหละข้างหน้า
โอเค เราก็ได้ทำการสรุปกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะใช้ด้านหน้าเข้มสีเข้มเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ข้างหลังสีเข้มเนี่ย ในการทำพิมพ์ เป็นแบบนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ให้เห็นชัดๆ จะเห็นไหม พี่เรนช่วยจับตรงนี้หน่อยดิ ให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค จะบีบแล้วนะคะ <laughs> เอาให้มันเป็นทรงแบบหูก็พอเนาะ ก็บีบแบบให้มันเป็นหูหูนะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนบีบเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ร่างโครงของลูกตา หู <laughs> จมูกแล้วก็ปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เหลือหน้ามันนะคะ ที่เป็นสีขาวค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ให้ดูตรงมือ นี่ ก็ให้พี่เบนช่วยร่าง เอ๊ะ น่ารักไหมล่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า พอมีโครงหน้าแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไป เดี๋ยวเราจะต้องพอเรา ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาไปอบในไมโครเวฟนั่นเองนะคะ พออบในไมโครเวฟเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ แล้วก็จะสามารถรับประทานได้ด้วยอันนี้นะคะ ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะพี่เบน 200 บาท 200 บาทถึง 250 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าแล้วแต่คนอื่นจะแบบไปหาซื้อกันเลยนะคะ ไม่ได้ขายของ <laughs> ไม่ได้เอามาทำเพื่อที่จะแบบ เฮ้ย นี่เราขายอันนี้นะ รีวิว อันนี้แค่แบบมาทำสนุกๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
จุดหนึ่งก่อน
เอามาให้ดูก่อนนะคะว่าหน้าตาในการที่ลงแป้งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อาจจะดูเละๆหน่อยนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบว่าดูรู้เรื่องนะ ตอนที่เสร็จอบเสร็จแล้ว เข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แบบนี้ เฮ้ย อยู่ไหน นี่ไง นี่นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพอเข้าไมโครเวฟไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ <coughs> ตอนนี้นะคะก็ทำการไปเข้าเวฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้แล้วค่ะ นี่คือแพนเค้กแพนด้า พร้อมจะดูหรือยังคะ เตรง น่ารักมากเลย อาจจะแบบ กลิ่นหอมมาก อาจจะแบบ ไม่เนียนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ โอเคอยู่เนาะ ครั้งแรกที่ทำอันนี้เลย เอ๋ น่ารักไหม ใครนะคะที่ หาอะไรยามว่างทำนะคะ ก็ลองเล่นดูเนาะ อาจจะแบบบางคนอาจจะมองว่าแบบไร้สาระ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก อาจจะแบบฝึกสมาธิ ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยได้นะคะ เพราะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้ขึ้น เราควรจะทำยังไง อะไรอย่างนี้ นี่ มีสาระด้วย อย่าลืมนะคะ ไปลองทำกันดูนะ น่ารักมากเลย ไปแล้วค่ะ ไว้มีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปบอกอีกนะคะ บ๊ายบาย